วันนี้เราจะทำเมนูผัดผักรวมนะคะ นี่คือบวบบวบหอมของเรานะคะเนาะ ผักสีเขียวสีเหลืองนะคะ ก็มีเห็ดด้วยนะคะเนาะ ผัดรวมๆกันไปนะคะ หลายๆอย่างเนาะ เราจะทอดไก่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เรากำลังทอดอยู่เลยนะคะ ทอดแล้วไปทำเอ่อ ยำนะคะ ยำไก่แซ่บนะคะ ผักเราเสร็จแล้วนะคะ เราไปทำอย่างอื่นต่อนะคะเนาะ ผักเสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเราถ่ายถูกไหม นี่เห็ดเรามาทำให้สั้นลงนะคะ เพื่อสะดวกในการรับประทานเนาะค่ะ จะผัดผักแล้วนะคะ ผัดลงไปเรื่อยๆให้สุกก่อนนะคะ ผัดได้ที่แล้วนะคะ เรามาปรุงกันนะคะ ผงปรุงรสรสหมูนะคะ แล้วก็ซอสหอยนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ฝาเขียวตามเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เดี๋ยวเค็มเนาะค่ะเนาะ สูตรกะสูตรกะเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ซีเบิ่งบ่แซ่บเราก็ปรุงใหม่นะคะเนาะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ให้ออกหวานนิดนึงนะคะ หวานจืดนะคะ เราเอาเห็ดใส่แล้วนะคะ รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ เราค่อยเอาผักใส่นะคะเนาะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เราค่อยเอาผักใส่เนาะค่ะ เราปรุงไปแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ เห็ดเท่าหนาที่สุกแล้วนะคะ ดอกจอยลงแล้วเนาะ <laughs> ผักใส่ลงไปแล้วนะคะ กำลังเดือดอ้อๆอยู่นะคะ เนื้อหมู เนื้อหมูเราไม่ได้หั่นเองนะคะ เป็นเนื้อหมูสไลด์นะคะ มาจากตลาดเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนนะคะ เนาะ แป๊บเดียวนะคะ รอชิมนะคะ ชิมชิมนะคะ มาได้ค่ะ ฮ้อนๆเนาะ ยามมื้อเว็น เติมหวานอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เหมาะสมนะคะ เนาะ ผัดแล้วกินร้อนๆนะคะ แซ่บ เอามาหั่นไก่ เอ่อ ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เนาะ อันนี้ที่เรากำลังหั่นเนาะค่ะเนาะ หั่นให้ได้ชิ้นออกมาแบบนี้นะคะ นะคะ ชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาทำต่อให้เสร็จก่อนนะคะ เตรียมหั่นหอมแล้วนะคะ แล้วก็พริกนะคะ